สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมา เลาะชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่17 ตุลาคม 2566เนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานก็มีเศรษฐีเกิดขึ้นหลายคนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะผู้ใดโชคดีก็ยินดีนำเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดโชคบ่ทันดีก็ ลองไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นมือของเฮาสักมือหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเอาวันนี้ก็สิพาเลาะชมเป็นไล่โตเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ช่วงเริ่มต้นฤดูหนาวช่วงต้นฤดูหนาวเนาะพี่น้องเนาะก็อากาศอาจจะเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะตอนกลางคืนก็ให้รักษาสุขภาพก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ควายหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้คึกคักคือเก่าควายหลาย เบิ่งพี่น้องแน่นหนามีหลายสาย นะครับผมมีตำงามพี่น้องเนาะมีตำงาม เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องออกเลาะชม เดี๋ยวสิหาจังหวะเนาะพี่น้องเนาะมันตื่น รถควายลงรถใหม่ๆมันก็จะตื่นแน่แหละเนาะพี่น้องเนาะสิหาจังหวะย่างจังไดเนาะพี่น้องเนาะ หาจังหวะย่าง ครับ เดี๋ยว เบิ่งพี่น้อง เพิ่นผูกไว้ก็หลายเด้อพี่น้องเนาะอ่ะคอยเลาะไปเนาะพี่น้องเนาะซ้ำ เบิ่งจังหวะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในห้อยเพิ่นก็ลงรถใหม่ๆพี่น้องบ่ทันได้ ตั้งท่าตั้งหลักให้เพิ่นตั้งท่าตั้งหลักซะก่อนเนาะพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งบรรยากาศ อ่ะให้เบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยควายทองเดี๋ยวสิขออนุญาตเบิ่งควายทองพี่น้องทองใหญ่ๆขออนุญาตครับ ขออนุญาตอ่ะ มันทองบ่ครับนี่
บ่ครับ
ห้วยควายเถิกบ่โอ้ยพี่น้องหลงอีกแล้วบักเถิกใหญ่ป้าดโตปลาคอข้อปลาเข็งพี่น้องเบิ่งท้องใหญ่ ท้ายใหญ่ก้นใหญ่ลึกยาวยาวอาดลาด ตาปลาคอข้อปลาเข็ง50เท่าใด55ควายใหญ่เด้พี่น้องบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะโตปลาคอข้อปลาเข็งเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งแข้งขาบักพร้าวใหญ่55เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาแต่ไสหือ
ตะการครับ
ตะการเนาะ
ครับตะการ
บ้านรองน้ำคุณเพิ่นบ่
แม่นครับ
อ๋อบ้านรองน้ำพุนพี่น้องบักผู้ใหญ่เด้พี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่อีหลี55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะมาสายนี่พี่น้อง เปิดคลิปกับบักผู้ใหญ่แล้วเนาะ55บ้านรองน้ำคุณเพิ่นได้มาห้อยหยังล่ะ
ได้ครับ
ห้อยหยังล่ะ
โต้ครับ
โจ้อ้าว
ครับผม
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้ถ้ามีผู้สนใจ
จำบ่ได้เบอร์โทรเนาะ
โอ้มันจำบ่ได้ มาจากบ้านรองน้ำคุณหลายแห้งเด้เนาะ
แม่น หลายแล้ว
มื้อหันก็เห็นห้อยแจ๊กหรือห้อยเตยเพิ่นอยู่ทางนอกได้ควายแม่งามมานำกันพุ่นละเนาะ
<laughs> อยู่นำกันครับมานำกัน ทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกันแต่ว่าตัวนี้ผู้ใหญ่55เพิ่นเปิดไว้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร เดี๋ยวถ้าผู้ใดฮู้เบอร์โทรห้อยแฮกห้อย
แม่นติดต่อกันได้
แจ๊กห้อยเตยติดต่อกันได้ก็โทรมาเลยพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาน
ผม
มาแต่คืนนี่บ่หรือมามื้อเช้า
มาแต่เช้านี่ครับ
โอ้แต่มื้อเช้านี่อ้าวขอบคุณหลายๆ
ครับผม
หนาวแล้วบ่โคกเจ๊กเฮา
โอ้ยกำลัง
กำลังว่า เอออ่ะมันหมานเด้อ อุ้ยพี่น้องตู้อ่ะเบิ่งควายตู้ อ่ะย่างต่อมาเบิ่งควายผู้ใหญ่ตัวนี้พี่น้อง ผู้ใหญ่ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เด้พี่น้องบักผู้ใหญ่โอ้ยใหญ่ สูงเลยพี่น้องสูงประมาณ140เดี๋ยวผมสิขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นพี่น้อง
ยืนกอดเออคักแท้พุ่นแหม
ขออนุญาตพ่อพันธุ์ <laughs> สายใดฮื้อนี่ฮื้อ
อันลูกเพชรลำพูครับ
เพชรลำพูโอ้ยเพชรลำพูพี่น้อง โทษครับขออนุญาต <laughs> บักผู้ใหญ่ สายเพชรลำพูเพิ่นว่าเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ได้พี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตบักพร้าวยาวอาลาดพี่น้อง สูงร้อยเท่าใดฮื้อ147 148ความสูงเพิ่นพี่น้องสูงเนี่ยพี่น้องโตปลาคอข้อไปเฉียงพุ่นอ่ะ ใหญ่ยาว บักพร้าวกว้าง พุ่นอ่ะพี่น้องอ่องข้อตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนเลยพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่น ใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขาย พ่อพันธุ์ เบิ่งพี่น้องสีสันต้นโตเพิ่นโอ้สุดยอดสุดยอดเพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮื้อ
ห้องไป59,000ครับ
59เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง59เพิ่นเปิดไว้โอ้ยในราคาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เด้นี่บ่ธรรมดา พูดอ่ะ พอคุ้มฝูงได้สบายเลยเพิ่นมาจาก
อันจากละเอียดเฮานี่
ร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับ
0611
0611
533
533
362
362
ท้ายไผ่เพิ่นเบิ่งน้ำแน่น
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายนำ เบิ่ง พี่น้องบุ้ยเบิ่งเห่าหางเพิ่นพี่น้องพูดอะหางมันพี่น้อง บุ้ยพี่น้องประกันตำหนิให้เบิด55เพิ่นเปิดไว้บุ้ยพี่น้อง ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องพูดอะ ใหญ่ยาวสูง147 148เปิดราคา59พี่น้อง59เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมาครับผม อ่ะยังต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ่ะสิ พยายามหาทายควายงามให้เนาะพี่น้องเนาะแม่ลูกตัวนึงเห็นแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้เพิ่นสิอนุญาตบ่ แม่ลูก ลูกงาม อ่ะ พี่นะ <laughs> แม่ว่าไงเบิ่งแม่ลูกพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิอนุญาตบ่เพิ่นกำลังโซขี้เหร่กันอยู่ลูก ลูกมันพี่น้องลูกมันนี่ <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรอง ขออนุญาตครับ <laughs> เพิ่งขออนุญาตอันลูกแม่บ่ ลูกแม่สีสันดีดีพี่น้องต้นโตสีดอกเหล้างามๆพี่น้องเบิ่งอ่องข้อ อ่องข้อเพิ่นชัดเจนเนาะแก้มเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนเลยพี่น้องแม่สาวน้อย120ได้ประมาณความสูง งามเด้พี่น้องแม่สาวตัวนี้ แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ฮึ
ที่130 31ที่ดอกมั้ง130บวก
130บวกเนาะแม่เพิ่นพี่น้องหน้าตาต้นโตแม่เพิ่น ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงาม
แก้วซี่มาเลยเพียง
อ๋อลูกแรกได้เนาะ
ลูกแรกลูกสองขาทอง
ลูกแรกลูกสองค่ะเอ้า
เสริง
ท้องแล้ว
เสริงยกมงคลไว้
โอ้ โอ้ใส่กับหยกมงคลไว้แล้วพี่น้องอู้ย
เดือน มกราออก
อ๋อพี่น้อง ท้องได้นี่ลูกซ้ำนี่แล้วแม่ท้องใส่กับหยกมงคลไว้พี่น้องสูง130บวก
26 มกราแล้วว่ามันจะออกเขาเขียนไว้ที่บ่ผิดไปมันมีใบอยู่เขาไปเฮ็ดใบ
อ๋อ กำหนดคลอดเพิ่นโอ้ใส่กับปีใหม่เลยพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องนี่ท้ายเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอา ต้องขออนุญาตผู้ชมเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าตาเพิ่นบ่ค่อยได้ปานใดเพราะว่า อ่ะนี่เบิ่งพี่น้องเนาะต้นโตดีพี่น้อง คุณ อ่ะแม่ลูกสองในท้องเด้พี่น้องลูกแรกเห็นโตแล้วโตแม่ ในท้องใส่หยกมงคลไว้ออกมาตัวแม่ก็สุดยอดเลยถ้าออกมาตัวผู้กับพ่อพันธุ์อย่างเดียวโอเคเลยเอาเพิ่นเปิดเท่าใดคมนี่
เปิด63,000
63เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง63เด้อพี่น้องเบิ่งแข้งขาดีเด้อพี่น้องหางดีต้นโตดี อุ้ยท้องอ่างลางเลยพี่น้อง อีก 2-3 เดือน ได้ผลเลยหยกมงคลในท้องเพิ่น อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับบัดนี้ นั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่น อ่ะลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอาลูกสาวเพิ่น นี่เบอร์โทรอ้าวนี่พี่น้องเพิ่นขออนุญาตเลย โอ้เพิ่นหัวตาซื้อ096 184 9419พ่อยังกันนี่
สนั่น
สนั่น หอยสนั่นยโสพี่น้อง เบิ่งเอาแม่นี่ ลูกเพิ่น ท้อง สุดยอดสุดยอดโอเคครับขอบคุณหลายๆมานครับผม เบิ่งบรรยากาศเบิ่งต่อพี่น้องโอ้ยควายเขาเล่พี่น้องควายเขาเล่อ่ะเบิ่งบรรยากาศสูงๆเนาะเบิ่งมุมสูงเนาะพี่น้องเนาะคือคักได้พี่น้องมื้อนี้ควายคือคักควายหลาย อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนพี่น้องอ่ะ ชมบรรยากาศไปนำ ย่างไปนำพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ อ้าวพอเสงเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ นี่เพิ่นได้ควายมา แม่สาวบ่นี่ เพิ่นกำลังเปลี่ยนเข้าของพ่อเสงกับหอยพรศักดิ์มาขออนุญาตหอยพรศักดิ์เพิ่น <coughs> ขออนุญาตหอยพรศักดิ์ ได้มาสองตัวบ่
สองตัวครับ
สองตัวหอยเสงกำลังเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนเสือกอุ้ยพ่อเสง
ตัวนี้บ่พอ 30,000เลยท่าน
เอ้าเท่าใดนี่
29,500ครับ
29กับ 500มาลูกแล้วอุ้ยพี่น้องสูง130บวกอยู่เนาะ130บวกเล็บดีแข้งขาดีต้นโตดีพี่น้องท้องแล้วเพิ่นว่า29
มาลูกครับ
500เพิ่นว่าอุ้ยพี่น้อง29 500เด้พี่น้อง ใช่ก่อ
ก่อนง่ายนะพ่อ
โอ้
ก่อนง่ายกินเขาง่ายก่อน
โอ
มื้อนี้รถว่างนะครับ
้ เออเนาะรถว่างส่งได้เลยพี่น้องสุดยอด29 500บ่พอ30,000เพิ่นว่าพี่น้องท้องได้พี่น้อง อุ้ยสุดยอดแม่นี่พี่น้องอ่ะ
ผู้ใดบ่เสียก็ตรวจเลยครับตรวจให้ได้ครับ
สูง 130บวกตรวจได้เนาะตรวจให้ได้ อ่ะ เบิ่งพ่อใหญ่เสงเบิ่งพ่อเสงพี่น้อง อ๋อคุณพ่อเสงเพิ่นกำลังเปลี่ยนเข้า
โชคดีมันยังได้ขายเนาะสิ
โอ้ย กลับบ้านเลี้ยงไก่กันไปกินด้วยเนาะแม่นบ่8,900นึงนี่มา
โอ้
แล้วก็ใช้พร้อมนี่ไม่ต้องไปเสียงในบริหารนี่ไม่เราไปถักไหมพี่น้อง
เท่าไรก่อน
เราซื้อ200พอ
เบิดนี่โอ้
เนี่ยผู้แฟนเราก็ไหวขายเราซื้อไง
โอ้
200สิพอ
คือได้งามเด้อันนี้พ่อเสงนี่ครับ <laughs> บ่แม่นแนวอื่น
ใส่ลูกกูจะไปซากคอเราแห้งไรเดี๋ยวสวนสัตว์เราเลยครับ
มาเบิ่งควายเพิ่นคือมางามแต่ป๊าดเพิ่นได้จังได๋มาเอ้า
ตัวนี้มันงามครับตัวนี้มันนะครับมัน นี่มันใน6 เดือนแล้วครับครับเบื้องท้องครับเนี่ย
ท้องแล้ว เนี่ย เขาสิบ่ว่าพ่อเสงภาคผู้เยาว์บ่
บ่นี่ครับ
ควายน้อยๆอยู่ม่านล่ะพี่น้องเบิ่งที่ละอ่องข้อชัดเจนตาแต้มแจ่มจ้ำเขางามพี่น้องเนาะ
ก็บ่น้อยเลยครับ มันใหญ่ก่อนไว้ครับ
มันใหญ่กว่าไว้เนาะ
หนาตึบครับไทย
สูง 130บวกได้คือกันพี่น้อง
หางนี่ลางลากดินเลยครับ
โอ้ยมาเบิ่งถ่ายเพิ่นให้เพิ่นพอเสียงใดมามื้อนี้ต้นโตดีดีพี่น้องท้องได้ปาดแม่นความเพิ่นพี่น้องหางเลยเขาเกือบถึงตุ่มน้อยพี่น้องเกือบถึงเล็บน้อยหางเพิ่นพี่น้อง ปาดต้นโตท้องแล้ว เพิ่นกำลังแต่งเข้าให้สวยสวยพอเสียงมื้อนี้ เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไว้37ครับ
37บาทราคาควายงามเพิ่นพี่น้องต้นโตดีบ่เปิดหลายเพิ่นเอาแบ่งปัน เอาไปต่อได้สบายเบื้องหลังเพิ่นพี่น้องสีดอกเหล้าสีงามงามป้าโทแม่สาว
ไปเบิ่งไข่มันสั่น
ท้องแรกพี่น้อง เบิ่งมาล่ะเบิ่งก่อน <laughs> ถ่ายก้นก่อนมึงหันนี่ร้อยไทย
เบิ่งหางเพิ่นนี่ครับ
อุ้ย หางเกือบลากดินถึงตุ่มหน่อยมับ29 500 37พี่น้องเพิ่นเปิดไว้อ้าวฝากเบอร์โทรพ่อสิงห์
37ครับ
ครับ086ครับ
086
053
053
7817ครับ
7817อันนี้เสียไปจำหน่ายบ่หรือจังไดนี่
ฮะ
สายละเท่าใดมึงหันเพิ่นซื้อ200เพิ่นเสียไปสายละ100เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยพ่อสิงห์ว่าเอากำไรปานใดเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อสิงห์มันหมานห้อยพันสั่งน้ำกันเนาะเบอร์โทรน้ำกันเอาขอบคุณหลายๆเด้อย่างต่อพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ สวัสดีครับ มึงหันเพิ่นได้เหรอได้เพิ่นหมาน 2,000 เพิ่นมึงหันนี่ <laughs> แม่สาวหน่อย โอ้ย ขายอ่องค่อยพอเสียง 2,000 เพิ่นว่ามึงหันเบอร์เท่าไหร่ตัวนี้
เปิดบอกเปิด17,000ค่ะ
17เปิด 17,000 แม่สาวหน่อยได้พี่น้องบอลตัวผู้แม่สาวหน่อยเบิ่งเครื่องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง เปิด17เห็นบ่พี่น้อง ต่อรองได้เพิ่นว่า ต้องขออนุญาตผู้ชมเด้อพี่น้องถ่ายระมัดระวังมื้อนี้ บ้านสมหวังชาแนลติดเหลืองมาตลอด <laughs> ออกไปไสก็บ่ได้ตังค์เพิ่นว่าเพราะว่า YouTube เพิ่นจำกัด บ่ให้เห็นเข้าควายเพิ่นว่ามันก็อดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเห็นหน้าตาเอานี่หน้าเพิ่นพี่น้องเห็นขาวๆเนาะพี่น้องอุ้ยอ่ะขออนุญาต17เพิ่นว่าพี่น้องอุ้ย17แม่สาวน้อยตัวนี้สูง120ได้อยู่ประมาณ เนาะเพิ่นอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับบัดนี้
3
063
612
612
5383
5383พี่น้อง
ค่ะ
17แม่สาวหน่อยๆพ่อต่อรองพ่อเอาไปเลี้ยงจึงเชื่องพี่น้องเชื่องอีหลีได้เบิ่งผมจับได้บายได้พี่น้องเชื่องแห้งต่อรองได้อีกอยู่ได้17เพิ่นว่าพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องชมควายงามไปไล่โตไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพอสอนเพิ่นกำลังต่อรองอยู่ <laughs> กับแม่บ้านเพิ่นเห็นควายงามเพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตควายอีกตัวหนึ่งพี่น้อง YouTube เพิ่นเคร่งครัดซุมื้อนี้พี่น้องเพิ่นบ่ให้เห็นเข้าควายเพิ่นว่าแต่ว่าก็พยายามถ่าย บ่ให้เห็นแต่ว่าก็จะเห็นรายละเอียดควายแต่ละตัวให้ละเอียดที่สุดเนาะพี่น้องเนาะก็จะพยายามที่สุด บ้านช่องสมหวังก็เป็นช่องอาสาละพี่น้องเนาะบ่ได้หยังก็ออกถ่ายออกหาออกเลาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับผู้ใด อยู่ไสจังหวัดใดอำเภอใดก็คอมเมนต์มาหนาวแล้วบ่พี่น้องอยู่ทางบ้านพี่น้องก็คอมเมนต์กันมาเด้อพี่น้องขออนุญาตครับผมขออนุญาตร้อยไทยแล้วล่ะ <laughs> สูงตัวใดขึ้นนี่130ตัวใดก่อน135บวกเด้พี่น้องนี่เบิ่งเอา อ่ะ พี่น้องเบิ่งเอาควายงามหางงามอุ้ยหางยาวอีหลีพี่น้องแข้งขาดีเบิดเนาะต้นโต ดีสูง135บวกเด้พี่น้องแม่สาวเด้พี่น้องนี่ท้องแล้วบ่ บ่ท้องเด้พี่น้องยาวโตยาวอาดลาดเลยพี่น้องเบิ่งแข้งขาเดี๋ยวสิเบิ่งหน้าตา เบิ่งท้ายเพิ่นก่อนหางใหญ่พี่น้อง ต้นโตดีดีพี่น้องพูดอ่ะต้นโตดีพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องรายละเอียด ขออนุญาตคือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นหน้าเห็นตาหลายปานใดเห็นส่วนหนึ่งเนาะนั่นตาเพิ่นอ้าวพี่น้องนะนี่อุ้ยหน้าสวยเด้พี่น้องเป็นหน้าสวยควายหน้าสวยเนาะ อุ้ยสุดยอดเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้32หุ้ยราคาพี่น้องโตบักใหญ่เด้พี่น้อง32นี่พูดอ่ะ โตบักใหญ่32พี่น้องเป็นตาต่อรองของเพิ่นเด้เพิ่นมาจากไสฮึ ยโสนี่บ้านใดโอ้มันไซมูนพี่น้องมาจากไซมูนเด้พี่น้องเด้อ32เพิ่นเปิดไว้แม่สาวสวยๆงามๆต้นโตดีๆหางยาวประกันเบิดทุกอย่างนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องอ่ะ ดีๆอ่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้091 786 0534เพิ่นมาจากไซมูนเด้อพี่น้องโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้32นี่บอลเพิ่นเสียวเลยเด้ ต่อรองได้อีกอยู่เนาะอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม พี่น้องสิว่าผมอยู่เด้พยายามถ่ายให้ได้หลายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตถ่ายต้นโตถ่ายก้นถ่ายขา หน้าตานี่บ่เห็นปานใดเห็นส่วนหนึ่งนี่แน่หน้าตาเพิ่นพี่น้องสวยอยู่เด้นั่นสวยอยู่อ่ะย่างต่อมาเบิ่งควายงามครับอุ้ยมาเบิ่งควายงามบาดนี้ขออนุญาตเพิ่น แม่สาวหน่อยสายใดเฮ้อลูก
ลูกสาวอุดร
ลูกสร้างอุดรโอ้ยลูกสร้างอุดร
กับแม่บ้านๆค่ะ
ซับแม่มันบ้าน ลูกสร้างอุดรนี่พี่น้องนี่เบิ่งต้นโตอ่องข้อเอาได้ไหมบ่นี่
แม่น
บ่แม่นเอาน้ำพ่อสิงห์เหมือนนี่ <laughs> เมืองอ่องข้อชัดเจนเลย นี่พี่น้อง งามสูงเท่าไหร่
สูง125
125บวกเนาะ125บวกเบิ่งอ่องข้อเพิ่นชัดเจนมากอีหลีพูดอะเบิ่งพี่น้อง อุ้ยเบิ่งอ่องข้อเพิ่นชัดเจนสีสันดีพี่น้อง หางดีแข้งขาดีพี่น้องอ่ะต้นโตดีหน้าตาสุดยอดเลย
หน้าก็สวยค่ะ
เนาะสวยเนาะเบิ่งหน้าสวยเลยพี่น้อง
เบิ่งข้างหน้าก็สวย
อ่ะ โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนหน้าหมอท้องเบิ่งอ่องข้อพี่น้อง อุ้ยแข้งขาพี่น้องเปิดบานนี้ลูก
เปิดไป28,900
วายราคาควายงามพี่น้อง28,500เนาะ
ค่ะ
28,500งามของเพิ่นนี่พี่น้องต้นโตดี อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรบัตรนี่
081 ค่ะ
081
682
682
7596
7596พี่น้องแม่สาวหน่อย28,500เพิ่นเปิดไว้
ใจกับส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีกันเว้าถือใจเอาเว้าเท่าใดก็ <laughs> โอ
อันว่าถือใจส่งฟรีค่ะ
เว้าถือใจคันมาเว้าถือใจคือบ่ต้องต่อ <laughs> เนาะโอเคเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อลูก อ้าวพ่อสอนมาแล้วบ่ครับผมมาแล้วบ่
ยังอยู่ยังบ่ทันถือไปตัวอยู่
ยังอยู่บ่ โอ้ <laughs> เอาน้ำหอยก้อยที่ละโอ้โถโอ้ตายครับผมหอยก้อย
แม่ลูกจ้ะ
แม่ลูก ลูกแม่
ลูกแม่จ้ะ
โอ้ลูกแม่มาเบิ่งควายหอยก้อยบาดนี้ต้นโตดีดีสีสันพี่น้องอ่องข้อแข้งขา สูงร้อยเท่าไหร่ฮึ
สูง134จ้ะ
134ความสูงเพิ่นพี่น้อง เบิ่งหน้าตาต้นโต
แม่ลูกเปิดบ่หลาย55,000เปิดจ้ะ
ใส่ลูกเพิ่น โอ้นี่บ่ลูกเพิ่นลูกสาวพร้อมพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งต้นโตดีดีลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นหน้าตาสวยเลยพี่น้อง โอ้ยลูกสาวเพิ่นงามพี่น้องตัวนี้55เพิ่นเปิดไว้บ่หลายเพิ่นว่าแม่เพิ่นลูกสาวเพิ่น งามดีสีสันดีพี่น้อง อุ้ยเบิ่งหางลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เบิ่งรายละเอียดลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นบ่มีเข้าเบิ่งได้ดีเนาะพี่น้องเนาะนะฮะเบิ่งได้คักอยู่แต่ว่าแม่เพิ่น จะทายเบิ่งต้นโต135ได้นี่134 135ความสูงเพิ่นพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องอ่ะให้เบิ่งคักๆลูกสาวเพิ่นนี่หน้าตาลูกสาวเพิ่น50เท่าใดก็ห้อยก้อย
เปิดไว้55จ้ะ
55ห้อยก้อยเพิ่นเปิดไว้55อันนั้นก็แม่นบ่ โอ้ตัวนั้นเท่าใดบัดนี้
เป็นแม่ลูกคือกันเลย
โอ้แม่ลูกคือกัน เปิดเท่าใดนี่
ต้นนี้เปิดไว้59จ้ะ
59
แม่นั่นลูกสาวเพิ่น
ใส่ลูกสาวเพิ่น
สาวตัวใหญ่ๆนั่นนะ
อ๋อโอ้พุ่นอุ้ยลูกงามพี่น้อง59แต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเขาแม่นแม่บ่งามปานใดเด้พี่น้องแม่ซ้ำนึงแต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องพุ่นน่ะอุ้ยหนาใหญ่ ป้าโทษอนาคตลูกสาวเพิ่นตัว59มันแพงย้อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องกระบวนว่าแพงมันสมเนื้อสมเนื้อนี่ลูกสาวอุ้ยหน้าหมอทองพี่น้อง ลูกสาวแม่นี่เด้พี่น้องนี่ลูกสาวแม่นี่59เนาะ ลูกสาวงามพี่น้อง บุ้ย สุดยอดลูกสาวเพิ่นพี่น้องตัวนี้อันนี้55ลูกสาวเพิ่นอันนี้59แม่เพิ่นลูกสาวเพิ่น
แม่นี่เพิ่นท้อง
ท้องพร้อมเนาะโอ้ยท้องพร้อมอันนี้30เท่าไหร่นี่
33เลย
33บวกพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องแม่นี่แม่นอยู่บ่
แม่นั่น
โอ้บ่แม่นเนาะ มีสองคม สองคมโอเคมาทบทวน59นี่แม่บักใหญ่พี่น้องวงเขาสุดยอดลูกสาวเพิ่นพี่น้องอุ้ยลูกสาวงามตัวนี้แม่นี่ลูกสาวงามดีบ่ดีท้องพร้อมเพิ่นว่าตัวนั้น แม่นี่ 55แม่บันท้องเนาะ
แม่นจ้ะ ท้องว่างจ้ะตัวนี้
ท้องว่างอยู่สูง134บวกลูกสาวก็งามคือกันได้พี่น้องบ่ธรรมดานั่นลูกสาวเพิ่น อ่ะมาทบทวนเบอร์โทรห้อยก้อยบาดนี้ 088 070 2209อยู่บ่2209พี่น้องห้อยก้อยทวัดบุรี101ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเบอร์เพิ่นได้ ตามนี้ต่อรองได้ส่งฟรีถ้าได้ราคากันบ่ต่อหลายเพิ่นว่าอ้อนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวผู้ใดนี่
อันนี้ก็บ่รู้คือกันเลย
แต่ว่างามเนาะอุ้ยสมางามเด้จ่ายลูกงามลูก ควายแนวนี่จ่ายลูกงามพี่น้องเบิ่งเอาอุ้ยลูกสาวเพิ่นเอาโอเคเลยขอบคุณหลายๆห้อยก้อยมันมานครับผม ย่างต่อพี่น้อง ขออนุญาต
สูงสับไม่ม่านไม่ม่าน นี่ไม่ม่านสาว 25,000อยาก โอ้ประกันม่านไม่ตรวจได้เลย
มันแม่นอยู่
บ่ม่านบ่ให้ซื้อ
แม่นบ่
เออเพราะว่าบ่น้อยพอจะขายคนเลี้ยง
ข้อยเห็นเจ้าในคลิป
เออพ่อใหญ่แตะ
เออพ่อใหญ่แตะ
นี่เพิ่นทายอยู่นี่ดิ
<laughs> ร้อยไทยพ่อใหญ่แตะเห็นมันอยู่บ่
เห็นแหละ
โอ้แสดงว่าเบิ่งหลายช่อง <laughs> เบิ่งช่องสมหวังชาแนลเบิ่งอยู่บ่
มาเรียนเจ้าก็ไปเย็นบ่
เออวาลินก็ไป
ว่าตัวอื่นตัวนี้ม่านสาวทองเอาแม่เขาจะขายให้เจ้า
เท่าไหร่ก่อนห้อยแตะ
มา5,000
โอ้25โอ้
แต่ที่รถให้เราอยู่ค่ารถค่าหยังบ่แม่นเอาความเดียวพอจะแต่บอกง่าย
25,000 โอ้ โอ้โอ้นั่นควายถือนำเด้
เออไม่ม่านสาว
<laughs> ม่านสาวพร้อมเพิ่นว่า
บ่คนละโต
ม่านสาว
เอามา
ม่านสาวพี่น้อง
ตัวน้อย3,000 50,000นำ
สูง 130บวก
ตัวแม่
ความสูงเพิ่นนี่ท้ายเพิ่นพี่น้องนี่ท้ายเพิ่น
เพิ่นเบิ่งเอารถมาเบิ่ง
ถือได้ควายเพิ่นพี่น้องท้องได้นี่ ประกันท้องพร้อม25เพิ่นเปิดไว้ประกันม่าน
บ่ม่านบ่ให้ซื้อ
อ๋อประมาณใบซื้อ
โอ้ยก็ยังมา5,000คนเอาเจ้าเท่าจะ
นั่น 25,000
25,000ที่รถให้เรานี่เราเอาค่อยไม่ม่านแล้วว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่ท่าน
บ่คนต่ออยู่
โอ้ยต่ออยู่ไก่กูขายน้ำเนี้ยจะขายผู้เดียวเด้อ
คักบ่
เขาเจ้าถามซื้อ
บ้านเมียงเอ้ย
คักบ่ห้อยแต่ห้อยเสียงมาพอกัน
จ้างเป็นชาวบ้านจะได้เป็นเสี่ยวกัน
เสี่ยวกันนั่น
แม่น ขายผู้เดียวแม่ไม่ได้เสียง
เออ
ผู้อื่นบ่ห้ามบ่แม่มันหูค่อยมาก
ถ้าเทียบเมียงไปเปีย เขาห้ามคักหลายเมียมันลูกเองเป็น
หันหน้าไปพูดแม่หันหน้าไปหาไปนี่เสียงแม่ พ่อบ้าน
เจอกันคือมาอยู่ใกล้กันแตะเกาอยู่ไกลกันเนี่ยนี่
เราขายผู้เดียวเลยแม่ หรือมาแต่เจ้า แม่นบ่ยากไปดูบ่แม่ หันหน้ามาพูดมาจากไหนเอาเพิ่นเบิ่งก่อน
ตะเกาบ่อยู่ไกลกันเด้
มื้อนี้พ่อเด้อไปเพิ่นเบิ่งไฟก่อน
เอาไปไปไป ไปให้เพิ่นขายควายก่อนพ่อใหญ่แตะ อ่ะ
26,000
นี่แม่ก็ลูก
เอ้านี่บ่ลูกเพิ่น โอ้ลูกน้อยๆ
ลูกกูกับลูกแม่โอ้ยขา
โอ้ลูกผู้ลูกผู้นี่แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่น 26,000 เพิ่นว่า
ลูกแล้ว อันนั้นม่านจะว่าม่านแนวไหน
เอา ตายแล้วพ่อใหญ่สิงห์โอ้พ่อใหญ่แต่ตายแล้วเอ้ามาหาห้อยศาสตร์ดีกว่าเพื่อน
เย่
ไปในหนาวหรอบ่ทางบ้าน
ต่อได้อีกกู
เย็นๆจึงมาใส่เสื้อกันหนาว
ฮ้อนครับ
โอ้ยมาฮ้อนดอกบ่ฮ้อนเอ้าแม่สาวนี่เปิดเท่าใดห้อยศาสตร์33แข้งขาดีๆควายห้อยศาสตร์พี่น้อง
แม่มาจะว่า
สีดีตนโตดี อ่องข้อชัดเจนตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้พี่น้องสูง130บวกความสูงเพิ่นนี่เบิ่งท้ายเพิ่นเครื่องเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องแข้งขาตนโตดี มาเบิ่งพี่น้องพูดอ่ะ พูด33เพิ่นเปิดไว้ห้อยศาสตร์อ่ะเบิ่งราคาพี่น้องถ่ายเพิ่นงามเด้ควายตัวนี้งามควายน้อยงามพี่น้องแม่สาวหน่อยตนโตดีๆเนี่ยเบิ่งหน้าตาตนโตสวยอยู่เพราะต่อรองของเพิ่นพี่น้อง ห้อยศาสตร์บ้านโคกเหย้าทรายมูลยโสธรอ่ะฝากเบอร์โทรเพื่อน
มีลูกซ้ำ
096 554 2035ห้อยศาสตร์บ้านโคกเหย้าทรายมูล เพื่อนรักจากโรงเรียนจีนพี่น้องยโสธรวิทยาคารเรียนหนังสือนำกันเด้พี่น้องนี่อ่ะขอบคุณหลายๆเพื่อนมันมาเด้อโอเคโอเคอ่ะ โอ้มือหันในโซชิเลนะพ่อใหญ่แต่ก็เลย อ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองกัน จากตัวน้อยๆของเพิ่นนี่จักตัวใดนี่แม่สาวน้อยเพิ่นนี่ขี้ดื้อๆนี่จักตัวใดเพิ่นกำลัง ขายอยู่เพิ่นก็เลยบ่ทันให้เบอร์โทรอ่ะ
ไปอยู่หุ่นหน่อย
มาเบิ่งแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยเท่าใดนี่
แม่สาวหน่อยของผมนี่ละ13,500อาจารย์
13,500
ครับ
อ๋อ 13,500 อันนี้25เอ้านี่เขาก็ได้แต้มแล้วเขา
บ่มันสู้เขาหรอกนี่มันเป็นโทษ
โอ้ นึกว่านายห้อยเวียดเอาไปแล้วมันซุ่นเขาว่าสั่นในเขาเพิ่นนี่
ไปจังไหนแม่ 4,500รถอีกมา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 สิขายมาแล้วนี่ มาเบิ่ง มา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  มา
เท่าไรก็ให้เพิ่นว่า
พอได้แทนคนอย่างมันสอนในใจล่ะ เบิ่งเอารถมันก็บอกควายสาวนี่ไม่มา
สาวพ่อพ้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรพอแต่บัตร
086
086
257
257
8413พอจะแต่ควายถือควายงาม
8413พอ บ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีต่อให้26 5 26กับ13
ครับมาเอานี่ถือ มันมาเป็นแสนรับประกัน
500เพิ่นว่าอ้าว ขอบคุณหลายๆหมาเด้อ มาเบิ่งห้อยประวิตรพี่น้องห้อยประวิตรงามงามอุ้ยเพิ่นได้ควายงามมา
มามามา
เพิ่นได้กันแล้ววะ ปุ้ยสมางามแท้พี่น้องควายห้อยประวิตรมื้อนี้
เศร้าบ่เศร้าบ่ ฮะ
งามหลายเนาะ
ถ้าไปถ่ายได้ทอดถ้าไปทำ
เอ้ยพี่น้อง ต้นโตสีสันควายห้อยประวิตรเพิ่นหมานแล้วเด้พี่น้องแต่ว่างามไทยเขา YouTube ให้เพิ่นน้องพูดอ่ะปาดโธ่ โอ้เอ้าห้อยประวิตรบ่ซื้อ นึกว่าห้อยประวิตรขาย โอ้ซื้อของเพิ่น งามงามพี่น้อง
แม่สาวแม่สูง130กว่าแม่
โอ้ยงามอีหลีต้นโตพี่น้องสูง
130กว่าเหรอ
งามอีหลีต้นโตสีเหลืองอุยหุยพี่น้องควายห้อยประวิตรนึกว่าเพิ่นหมานเพิ่นซื้อซะตัวนี้พี่น้องโอ้ยงามอีหลี
เดี๋ยวผมอยู่บ้านความสูงเล้ย
เอ ยงามอีหลีสูง130บวกแน่นอนเนาะ
กลัวครับมึงเนี่ยโอ้ยเห็นแม่พัน
พูดอ่ะ แม่สาวหน่อยๆพี่น้องแต่ว่าสูง
สร้างอุดรเนี่ย
หุ่นดีโอ้ยลูกสร้างอุดรก็ย้อนเนาะ ต้นโตดีครับลูกสร้างอุดร
หางได้ไปเลี้ยงหาปลอดแกแล้ว
เอ้ยพี่น้อง
เสียหยา
ลูกสาวสร้างอุดรนี่พี่น้อง มันธรรมดา
กินเรียกปลอด
โทษพี่น้องพูดอ่ะ เพิ่นกำลังวัดพี่น้อง
132
132บวกเบ้ยพี่น้องบ่ธรรมดาควายย่อยตัวนี้ สีสันดีดีพี่น้อง
อยู่บ้านขวบนี่แหละครับ
สุดยอดสุดยอด
เพราะมันได้สูง
และดีใจน้ำหอยประวิตรวานหอยประวิตรหมานเอ้าเพิ่นสิเปิดเท่าไหร่หอยประวิตรหมาน
เปิด 45,000
45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยควาย
อาลาดสีหลวงเขาครบ
45บ่ธรรมดา สายสร้างอุดรพี่น้องบ่ธรรมดาควายหน่อยตัวนี้สุดยอดต้นโตท้ายรอบโตให้เบิ่งเลยได้เหมือนอ่ะห้อยประวิตรใส่กับควายงามเบิ่งกันนะบาดนี้อ่ะฝากเบอร์โทรนำ
098
098
653
653
9162
9162งามของเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเด้อ45ต่อรองนิดนึง เพิ่นว่าเอ้าขอบคุณหลายๆห้อยประวิตรมันหวานครับผม โอเคเอา บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกตัวแต่ว่าก็ได้หลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องได้
บ่รุ่นเนี่ยของซื้อของขาย ต่อได้ต่อได้เพราะจะแต่มันถือก
อัปเดตราคาควายกับของอยู่ของอยู่ฟาร์ม
เนาะอาจารย์ต่อได้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าต่อได้ลูก
อ่ะ <laughs> คุยกับหอยแต่ต่อ
คุย
ให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
โชคดีมันหมานทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปนี้พี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าปล่อยกันไล่ๆกันเป็นคลิปสดเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ภาคใดจังหวัดใดอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องให้กำลังใจบ้านสมหวังชาแนลช่วงนี้ยูทูบเบอร์หลายๆคนก็จมเนาะมันติดเหลืองผู้ใดใจดีก็กดเข้าไป thank you ให้แน่พี่น้อง40 บาท 100 บาทหยังน่ะ
ว่ากันดอกบ่กล้าก็บ่เอา
ก็ซอยกันนำนะพี่น้องเนาะสนับสนุนช่องเฮาก็ขอบคุณล่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ้าวสวัสดีครับ